โอเคครับผม
ก็ผลงานละครเรื่องใหม่ของเราก็จะเหมือนสานต่อจากซีรีส์แนวตั้งที่ทุกคนได้เห็นกันก็จะได้เพิ่มความฟินเข้าอีกก็จะเป็นละครตอนยาวของเราครับผมแผนละ
ชิ้นหนึ่งครับ
ฉบับร้าย
แผนแผนรักฉบับร้ายครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงถ่ายทำเลยกำลังเข้มเข้มข้นเลยใครที่อยากเห็นพวกเราใน character ใหม่บทบาทใหม่ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมบอกเลย
อ่าใช่ ไม่ควรพลาดอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ควรพลาดนะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของเราเหมือนกันเพราะว่าซีรีส์เราเล่นค่อนข้างที่จะเป็นตัวเอง
เป็นตัวเองเลย
แต่พอมาเล่นละครเหมือนเราสลับขั้วกันเราก็เลยทำการบ้านเยอะขึ้นแล้วก็
ใช่ครับ
รู้สึกดีเหมือนกันที่ได้แบบรู้จักตัวละครนี้อะไรเงี้ยครับ
ก็ตอนถ่ายทำอ่ะเรายังสนุกเลย
อ่า
ผมว่าถ้า ออกมาฉายถ้าทุกคนได้ดูผมบอกเลยว่าต้องสนุก
แน่นอนฟินจิ้นกันแน่นอนครับผมบอกเลย
แน่นอน
ถามถึงกระแสที่จบไปก่อน
อ๋อครับ
อ่าแล้วก็กระแสเป็นยังไงบ้างได้อ่าน feedback ได้แบบดู feedback ของแฟนบ้างไหม
ดูดูตลอดครับอ่านคอมเมนต์ดู feedback ตลอดเลยบอกว่าเฮ้ยพี่ๆเขาจะคิดยังไงนะว่าเรื่องผลงานชิ้นแรกของเรา
อ่า
ว่าพวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยกับผลงานชิ้นแรกแล้วก็แบบว่าเราถือว่ามือใหม่แล้วตื่นเต้นมากๆเลยตอนถ่ายอะไรอ่ะแต่
ตื่นเต้นมาก
feedback ถือว่า
ถือว่าดีถือว่าดีเลยนะเอาจริง
ค่อนข้างดีเลย
ถือว่าดีเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราแล้วก็ครั้งแรกของช่องเจ็ด เอช ดี ด้วยที่ทำแบบเป็นตอนสั้นเป็นไมโครซีรีส์ครับเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนจะยอดวิวประมาณเกือบห้าล้านวิวแล้วที่แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับผม
อืม ครับผมก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนนะครับแฟนๆทุกคนที่คอยมาดูพวกเราเนาะนะครับบอกเราแต่ว่าใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ของเราเรื่อง
ได้ครับผม
twenty-one Day Sunshine นะครับ ยี่สิบเอ็ด วันของฉันกับเธอก็สามารถไปดูได้ที่
วันของฉันกับเธอ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับผมของ ซี เอส เอส ดี Drama Society ครับผม
เรารู้สึกยังไงบ้างมัน fulfill
โอ้ยใจฟูอ่ะตื่นมาปุ๊บแบบดูยอดวิวแบบอ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์นะครับแล้วก็พี่ๆเขาคอยให้กำลังใจแล้วบอกอยากให้มีภาคต่อนะน่ารักมากเลยแล้วก็
ใช่
ยิ้มแก้มปริแล้ว
เขาบอกว่าดูจบแล้วภาคต่อมาได้เลยอ้าวโอ้ยเราก็แบบเฮ้ยเราอยากอยากจะแบบทำงาน
นี่ไงเรื่องนี้ไงเรื่องแผนรักฉบับร้ายต่อไง
ใช่มันจะมาไลฟ์ก็เร็วๆนี้ใกล้จะมาแล้วก็เขาเรียกว่าอย่างที่บอกไปก็คือสานต่อพี่ๆทุกคนเลยที่อยากดูซันชายต่อเนาะแล้วก็จะมีพี่มิกกับพี่ทิงพลอยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นตัวหลัก
ใช่ครับเป็น ตัวหลักเลยเป็นพระเอกใน character เล่าได้ไหมว่าเราเล่นบทบาทไหน
character เราได้เราได้ผมมาเป็นน้องพี่มิกทองระยะครับ
ใช่ครับผมเป็นน้องพี่พิงพลอยครับผมเป็นน้องเอกเป็นน้องพระเอกนั่นเอง
ใช่แล้วก็จะได้เจอกันค่อนข้างบ่อยใน
ใช่
ชีวิตจริงแล้วก็ในในละครด้วยเพราะว่าเราค่อนข้างเข้าซีนกันเยอะครับ อยู่ในกองผมว่าสนุกเลยเพราะมันเป็นความแปลกใหม่กันที่เราได้แบบเข้ากองละครใหญ่มากแล้วแบบตื่นเต้นอะเอาจริงเข้ากองคิวแรกอะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น และที่สำคัญกับข้าวกองอร่อยมากครับ
อร่อยมากคือกินทุกมื้อเช้ากลางวันเย็นอะบอกเลย
น้องใหม่มีแบบพี่เขาสอนอะไรเรา
อ่ะต่อเลยต่อเลยนี่เขาต่อตัวเนี่ย
นี่พี่มิกบอกว่ามีเทคนิคพวกผมมีปัญหาเรื่องการพูดไม่ค่อยชัดแล้วก็พูดไม่ค่อยอ้าปากครับผมแล้วพี่มิกบอกว่าไปหาอะไรมาคาบไปน้อง คาบแล้วก็ฝึกพูดให้ชัด
อ่า
อ่าก็แบบว่าแนะนำเป็นขวดน้ำแล้วจุกอะไรเล็กๆให้คาบแล้วเราให้พูดงับคำให้ถูกต้อง
อ่าใช่ ให้พูดเนาะ ใช่มันจะช่วยให้เราพูดชัดขึ้นด้วย
ใช่ ก็ตอนนี้ก็พยายามฝึกทำอยู่
พยายามฝึกทำอยู่ใช่ไหม
ก็ยังไม่ชัดเจน
เราต้องปรับตัวเยอะ
มาเป็นซีรีส์วายมาเป็นละคร
อุ้ยปรับตัวอะไรหลายอย่างเลย
เยอะครับเยอะครับด้วยความเรื่องที่มุมกล้องอีกมุมกล้องแนวตั้งของเราก็จะแคบหน่อยเนาะแต่พอ
อ่าใช่ก็ได้จะเป็นแนวตั้งจะแคบ
แนวยาวเราก็รู้สึกว่าเราจะรีแลกซ์เราจะแบบอิสระมากขึ้นด้วย
ครับ
ส่วนเรื่องบทบาทผมว่าท้าทายสุดสำหรับผมเพราะว่าค่อนข้างทำการบ้านเยอะมากๆด้วยความที่นิสัยต่างจากนิสัยผมเลยอ่ะมันคนละขั้วกันมันทำให้แบบเราต้องทำการบ้านเยอะและด้วยความที่มันเหมือนเป็นละครเรื่องแรกของเราด้วยนะเรียกเรียกว่าเป็นละครเรื่องแรกของเราด้วยก็เลยต้องทำเต็มที่ครับ
ส่วนผมนะครับก็รู้สึกว่าเป็นการท้าทายตัวเองอีกในระดับหนึ่งเลย เป็นเหมือนว่า บทพิสูจน์อีกบทใหม่บทหนึ่งที่ว่าเราจะต้องเฮ้ย ถ้าเราเต็มที่เราพยายามเราจะทำออกมาแบบเป็นยังไงนะอะไรอย่างนี้แล้วก็โชคดีครับที่ได้พี่ๆทีมงานเนาะแล้วก็ผู้กำกับทั้งพี่ๆนักแสดงแล้วก็ด้วยตัวซันด้วยที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยแบบว่าให้กำลังใจกันตลอดครับผมก็รู้สึกว่าตอนตอนถ่ายทำก็รู้สึกว่าสนุกดีครับสนุกมากๆเลยแล้วรู้สึกก็คิดว่าก็ออกมาดีแน่นอน
สนุกสนุก ออกมาดีออกมาดีเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะทุ่มทุ่มเทมากๆกับเรื่องนี้แล้วก็แบบเต็มที่สุด
ฝากผลงานเลยค่ะ
อ้อนอ้อนแฟนๆหน่อยนะที่รอเรื่องเรื่องของฉัน
ได้ครับ ก็ฝากซีรีส์ของเราก่อนละกันสองคนเรื่อง twenty-one Day ซัน ชาย ยี่สิบเอ็ด วันของฉันกับเธอนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมก็รับชมไปรับชมกันได้นะครับแล้วก็ใครที่ดูแล้วก็สามารถดูซ้ำได้
ดูซ้ำได้อีกว่าของเรามันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์สามารถดูได้เรื่อยๆสองอี
ใช่
พี ไม่มีวันหยุดนะครับผมอ่า
และที่สำคัญครับผมฝากละครด้วยเรื่องแผนรักฉบับร้ายนะครับก็ถ่ายทำเข้มข้นแล้ว
เข้มข้นเพราะว่าเร็วๆนี้ทุกคนจะได้ดูซันชายแล้วก็พี่มิกพี่พิงพลอยกันด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เข้มข้นสุดๆใช่ครับ เพราะว่าแผนรักแผนนี้ไม่ได้มีแค่ฉบับเดียวนี่
อ่า มีหลายแผนนะ
มีหลายแผนมีหลายแผนครับถ้าใครอยากดูแผนไหนก็รอดูได้เลยก็
รอดูครับผม
ซัน - ชายขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
ฝากด้วยนะคร
ขอบคุณครัับ
บ